บินว่าวประเทศไทย วันนี้ผมมาเสนอโครงการประกวดศิลปะลอยฟ้าและการแสดงว่าวไทยว่าวนานาชาติ ศิลปะลอยฟ้าในที่นี้คือการประกวดทำว่าวเราจะมีอุปกรณ์ ให้ทำเป็นว่าวอย่างง่าย ครับการประกวดนั้นคือจะมีประกวดภาคพื้นดินและบนท้องฟ้ารายละเอียดเดี๋ยวค่อยคุยกันครับ แล้วก็ การเล่นว่าวนั้นคือเราจะได้ทั้งกายวาจาและใจกายคือได้ออกกำลังกายได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เล่นกีฬากลางแจ้งบ้าง วาจาคือในขณะที่เราทำว่าวเราจะได้เพื่อนฝูงได้รู้จักการ พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยน ว่าทำไมขึ้นได้ขึ้นไม่ได้อะไรพวกนี้ แล้วก็ใจว่าวคือสัญลักษณ์ของความสุขที่ทั่วโลกยอมรับ สังเกตได้จากตัวเราเวลาเราเดินทางไปไหนเราเห็นว่าวสักตัวหนึ่งอยู่บนท้องฟ้าเราจะรู้สึกยิ้มทันที เพราะว่าโดยพื้นฐานของมนุษย์เราคือเราอยากบินได้แต่เราบินบินไม่ได้ ซึ่งแตกต่างกับนกว่าวจะมีสายป่านจะมี เชือกที่เราสามารถที่บังคับมันได้ ซึ่งแตกต่างนกอิสระเสรีไปเลย ครับ แล้วก็ว่าวคือกีฬาวัฒนธรรมไทยวัฒนวัฒนธรรมโลกที่เล่นกันมากว่า เจ็ดร้อย ปี ในประเทศไทยแล้วก็กว่า สี่พัน ปีในทั่วโลก แล้วก็ในงานนี้คือจะมีโชว์ ว่าวสี่ภาคของประเทศไทยรวมถึงประวัติว่าวไทยว่าวโลกให้อ่านกัน แล้วก็มีว่าวแฟนซีแปลกๆ จากทั่วทุกมุมโลก เช่นว่าวหมีว่าวม้าน้ำว่าวปลาหมึกว่าวเจ้าแม่กวนอิมว่าวฟุตบอล ว่าวแฟนซีต่างๆครับ ฝากกีฬาวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมโลกคือว่าวให้อยู่คู่ฟ้าเมืองไทยด้วยครับ สวัสดีครับ